นิวรณ์ห้า คือสิ่งที่จะขวางกั้นไม่ให้ใจเราเดิน อินทรีย์ห้า คือสิ่งที่พาให้ใจเราข้ามได้ สองตัวเนี่ยนิวรณ์ห้ามีอะไรบ้าง พวกเราฟังกันบ่อยๆจำได้ไหม หนึ่งกามฉันทะสองพยาปาทะสามถีนมิทะสี่อุทธัจจะห้าวิจิกิจฉา อันนี้ก็เรียกว่านิวรณ์ห้า เวลาเราทำกรรมฐานปุ๊บอ่ะห้าตัวนี้จะมาก่อน เพื่อไม่ให้เรามีเพื่อให้ใจเรามีกำลัง เพื่อไม่ให้ใจเราเนี่ยมีกำลังในการที่จะ เฉยกับอารมณ์หรือข้ามกับอารมณ์ ห้าตัวเนี่ยกามฉันทะคืออะไรคือความพอใจ พอใจใน เอาเข้าใจง่ายๆพอใจในอารมณ์นะเอาละกันกามฉันทะคือจิตใจที่มันพอใจในอารมณ์ ในอารมณ์ที่มันเกิดขึ้น อารมณ์ของกามมีอยู่ห้าคือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส จิตเนี่ย มันจะคอยวนเวียนอยู่กับการที่แสวงหาความสุขทางรูปความสุขทางเสียงความสุขทางกลิ่นความสุขทางรสความสุขทางสัมผัสอันนี้คืออารมณ์ของโลกที่มันมีอยู่ และใจเราเนี่ยชอบไปพอใจในเรื่องนี้พอพอใจปั๊บมันจะลืมตัว มันจะทำให้การรับรู้ของเราเนี่ยลืมแสวงหาการรับรู้ แต่หลงไปกับความพอใจอันนั้นนะ นี่ความพอใจของกามฉันทะเนี่ย สังเกตมันคือมันจะพาเราออก สังเกตดีๆมันจะพาเราออก มันจะพาเราไปเอาตรงโน้นเอาตรงนี้เอาตรงนั้นมันจะพาเราวิ่งวิ่งออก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  เนี่ยมันวิ่งออกไปวิ่งออกไปหารูปวิ่งออกไปหาเสียงหากลิ่นหารสหาสัมผัส นี่ก็ มันจะพาใจเราวิ่งออกจากฐานการรับรู้เข้าไปสู่อารมณ์นั้นๆบ่อยๆเรียกอารมณ์กามฉันทะอารมณ์ที่เป็นที่สิ่งพึงพอใจ มันเป็นรสของโลก อันนี้อีกระยะหนึ่งคือมันเป็นรสของโลก อย่างลิ้นเนี่ยรสชาติของโลกมีไหม อย่างรสของผลไม้ ใครไปทำให้มัน อ้อยใครไปทำให้มันหวาน <laughs> บรเพชรใครไปทำให้มันขม นี่คือรสของโลกมันจะปรุงแต่งแล้วก็ทำให้การหลอกล่อเราไปสู่เนี่ยเราจะไปสนใจเรื่องนี้รสของมัน เรียกรสในกาม วิธีแก้คืออะไรตัวตรงกันข้ามคือศรัทธา ศรัทธา ศรัทธาเนี่ยศรัทธาที่จะ ไม่ศรัทธาว่าจิตมันน้อมเข้ามาศรัทธานี่จิตมันน้อมเข้ามาแต่กามฉันทะเนี่ยมันจะน้อมออกน้อมออกวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป ศรัทธาหมายความว่าจิตที่มันน้อมเข้ามา น้อมกลับเข้ามานี่กลับเข้ามามีศรัทธามุ่งมั่นสมมติว่าเรามีศรัทธากับการที่จะฝึกรู้สึกตัวหรือเรามีศรัทธาในการฝึกตัวและลึกรู้อยู่เราจะไม่ว่าอารมณ์กามฉันทะอะไรต่างๆที่ขึ้นมาเนี่ย เราก็จะน้อมเข้ามาที่ตัวรู้สึกตัวเนี่ยภาวะรู้เราจะน้อมมาสู่ใจ ที่อยู่กับภาวะของการรับรู้เป็นหลัก ไม่ว่าสิ่งนั้นมันจะยั่วยวนแค่ไหนก็ตามเราก็จะเอาแค่รู้มัน รู้มันเห็นมันเข้าใจมันแต่ไม่เป็นไปกับมัน ไม่ไปยินดียินร้ายกับมัน แต่น้อมอยู่ว่าน้อมใจใจน้อมมาใจน้อมเข้า ศรัทธาว่าน้อมใจที่น้อมมา น้อมมาสู่หลัก น้อมมาสู่หลักปฏิบัติไม่ว่าจะมีสิ่งอื่นยั่วยุแค่ไหนก็ตามเราก็จะจับหลักปฏิบัติของเราอยู่อย่างนี้แหละ ถึงแม้บางครั้งเราไม่มั่นใจในหลักเราเราก็ยังจะอยู่ในหลักเราอยู่ เบื้องต้นนะศรัทธานี่คือความใจเชื่อแล้วก็น้อมใจ ใจมันน้อมมาฝึกฝน ไม่ว่าสิ่งที่มันจะยั่วยุที่เราเคยได้กินได้เล่นได้ดูได้สัมผัสอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นมา รู้สึกมันมีความสุข แต่ไอ้ความสุขนั้นมันก็ไม่เที่ยงมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่เรามีศรัทธาในการที่จะน้อมใจมาสู่ตรงเนี้ยน้อมใจมาสู่การ ไม่เอา อ้าวเมื่อกี้ยังหายง่วงเลยหาวอีกแล้วอ่ะ อากาศมันให้กว่างทำก็จะหลับ ต้องนั่งคุยกันแล้วมั้งวะ เรียกว่าน้อมมันมีความใจเชื่อน้อมลงมานี่ น้อมลงมาสู่การปฏิบัติศรัทธา วิริยะสติสมาธิแล้วก็ปัญญานี่ก็เรียกอินทรีย์อีกฝ่ายหนึ่งที่จะไปเป็นคู่ปรับกับฝ่ายนี้ นั้นเราจะเห็นว่าเวลาเราฝึกปุ๊บเนี่ยเราอยู่ตรงนี้จริงอยู่จิตเราจะพุ่งออกไปนอกพุ่งไปเรื่อย ไปเรื่องบ้านเรื่อง ที่มันพุ่งไปบางทีไปเรื่องบ้านเรื่องงานเรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องเล่นเรื่องดูเรื่องฟังเรื่องดมอะไรพวกต่างๆเนี่ยมันจะไปมันจะวิ่งออกวิ่งออกวิ่งออกไปก็จิตมันวิ่งแสวงหากามคุณ นะกามคุณมันเป็นจิตใจในรสกามคุณเนี่ย ที่เราติดรสชาติอะไรต่างๆเนี่ยคือรสของกามทั้งนั้นแหละที่เราติดรสกาแฟ ติดรสอะไรต่างๆที่เราติดอยู่รสอาหารชนิดนั้นชนิดนี้อันนี้ก็เรียกว่า ติดใจในรสของกามที่โลกเขาปรุงแต่งให้แต่ใจเราดันไปติด แต่ถ้าใจไม่ติดแล้วมันมีรสชาติเหล่านั้นอยู่ไหมมี ไม่ใช่หายไปไหนนะเมื่อก่อนอาตมาก็โอ้ถ้ามัน ปฏิบัติได้แล้วจิตมันจืดชืดคงจะทำยังไงดีมันจะอยู่ยากจริงๆอันนั้นเป็นรสธรรมดาของมันรสชาติที่มันเกิดโดยธรรมชาติของมัน มันก็มีของมันตามปกติแต่ว่าใจเราอ่ะเมื่อก่อนใจเราติดปุ๊บมันมีแล้วมันไปเพิ่มน้ำหนักให้มันอ่ะ โอ้ ต้องมีอันนี้จึงจะมีความสุข เคยไหมเวลามีสิ่งที่เราชอบอ่ะ สมมติเรากินอะไรอร่อยๆสักอย่างหนึ่งเรารู้สึกโอ้กินอันนี้แล้วอร่อย ลองดูสิสิ่งที่เรากินอ่ะลองกินวันที่สองสิ ลองกินวันที่สามสิลองกินวันที่สี่สิลองกินวันที่ห้าสิลองกินแค่อาทิตย์เดียวดูสิ มันจะอ้วกเลย <laughs> ที่แรกมันอร่อยแต่พอกินไปบ่อยเข้าบ่อยเข้าบ่อยเข้าไอ้ความสุขที่มันเคยมีอยู่แล้วมันหายไป นี่แหละความสุขของกามอ่ะ มันจะมีแค่ครั้งแรก แล้วเดี๋ยวพอทำซ้ำบ่อยๆเข้าปุ๊บมันจะไม่ค่อย แล้วแหละแล้วจะไปแสวงหาตัวใหม่อีก แล้วแสวงหาก็จะหาใช่ไหมเนี่ยมันน้อมใจไปวิ่งหารูปหาเสียงหากลิ่นหารสหาสัมผัส ที่มันพึงพอใจและความพึงพอใจเนี่ยจะเปลี่ยนตัวไปเรื่อยๆมันไม่ได้คงที่อ่ะเดี๋ยวก็เปลี่ยนรูปใหม่ แต่ความพอใจตัวเดิมแต่เปลี่ยนรูปใหม่เฉยๆยิ่งพอเราฝึกตรงนี้ปุ๊บอ้าว มีศรัทธาที่จะมุ่งมั่นอยู่ตรงนี้ ไม่ไปมันจะมายั่วยุเท่าไหร่ก็ตามไม่ไป ฝืนไว้ ฝึกฝืนฝึกออกจากมันไว้ เนี่ยก็เหมือนตรงเนี้ยที่เราเดินเดินไปปุ๊บสังเกตดูร่างกายมันปวดมันเมื่อยเดี๋ยวมันก็สบายเดี๋ยวก็ปวดเดี๋ยวก็เมื่อยที่เรามีศรัทธาในการจะรับรู้ความเป็นไปของมันอยู่เรื่อยๆไม่หนีไม่สู้ จะอยู่เพื่อศึกษา ไม่ใช่อยู่เพื่อทำอะไรทั้งสิ้นไม่หนีแล้วก็ไม่สู้ด้วยแต่ต้องการอยู่เพื่อศึกษาความทุกข์ของเขาให้ได้ เราศึกษาความทุกข์เขาได้เมื่อไหร่ปุ๊บ มันก็จะเข้าหลักของอริยสัจสี่คือทุกข์ต้องกำหนดรู้ ทุกข์ต้องเรียนรู้ทุกข์ต้องศึกษาเนี่ย ต่อมา มันจะตรงกันข้ามกับกามฉันทะมันต้องพยาปาทะพยาปาทะคือไม่ได้สิ่งนั้นตามชอบใจก็เกิดปฏิฆะ เนี่ยเวลาง่วงแล้วไม่ให้นอนก็ปฏิฆะ เวลาปวดเวลาเมื่อยแล้วไม่ให้นั่งก็ปฏิฆะ เวลานั่งนานๆก็เกิดปฏิฆะเวลาเดินนานๆก็เกิดปฏิฆะพยาปาทะมาจากปฏิฆะ ปฏิฆะ คือปฏิฆะคืออารมณ์ของโลกมันมีสองกลุ่มไงไอ้กลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มที่เราชอบอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มที่เราไม่ค่อยชอบเพราะเมื่อกลุ่มนี้ไม่มันมาก็เกิดปฏิฆะ ปฏิฆะอึดอัดขัดเคือง โมโหรำคาญ เนี่ยปฏิฆะ วิธีแก้คืออะไร ปฏิฆะ คู่ปรับมันคือวิริยะ วิริยะคือกล้าเผชิญ กล้าวิริยะแปลว่าวีระแปลว่ากล้า เนี่ยกล้าเผชิญ กล้าเรียนรู้ไม่หนี ไม่หนีปกติว่าถ้าเราเกิดปฏิฆะอะไรในใจปุ๊บอะสังเกตดูเราจะหนีแต่ต่างจากกามฉันทะกามฉันทะเนี่ยเราจะวิ่งเอาแต่ปฏิฆะนี่พยาปาทะนี่เราจะวิ่งหนี แต่วิริยะเนี่ยเขาเรียกว่าความกล้ากล้าที่จะก้าวข้ามกล้าที่จะเผชิญกล้าที่จะ ทิ้งบางสิ่งบางอย่างกล้าทิ้งนิสัยเดิมๆมันมาจากนี้ด้วยกล้าทิ้งอารมณ์เดิมๆกล้าทิ้ง สิ่งที่เราเคยเสพเคยติดเคยอยู่เนี่ยเรากล้าทิ้ง เนี่ย วิริยะแปลว่ากล้านะ กล้าเผชิญกล้าเรียนรู้กล้าศึกษาไม่หนีแล้วก็ไม่สู้แต่กล้า นี่ก็จะเป็นคู่ปรับกัน คู่ต่อมา ถีนมิทะอันเนี้ยตัวแสบที่เราเห็นอยู่เนี่ย <laughs> ตัวแท้ ตัวถีนมิทะเนี่ยคือตัวง่วง ตัวง่วงตัวง่วงจะเป็นคู่ปรับกับตัวสติ ถ้าคนไหนง่วงมากสติจะน้อย คนไหนง่วงน้อยสติจะมาก แต่ก็ไม่แน่นะง่วงน้อยอาจจะฟุ้งซ่านก็ได้ อุทธัจจะอันจะมาอีกตัวหนึ่ง อันคู่ปรับเข้ามาเนี่ยคือตัวเนี้ย ตัวสติกับตัวถีนมิทะ เขาจะสู้รบกัน ถ้าสติมากถีนมิทะเขาก็จะ เบาลง เบาลง จางไป แต่ตัวตื่นรู้จะเยอะขึ้น ตัวระลึกรู้ตัวตื่นรู้นะเพราะตัวสติคือตัวตื่น ตัวถีนมิทะคือตัวหลับ เนี่ยเราไปดูนะบางครั้งหลับหลับตื่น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 หลับหลับแสดงกำลังสู้กัน คนไหนชนะ มันง่วงสักพักนึงแล้วมันตื่นยาวเอาใช้ได้เนี่ยมันจะสู้กันระหว่างตัวสติกับตัวถีนมิทะ เช็คได้ คู่ต่อมาคือตัวอุทธัจจะ อุทธัจจะคืออะไรฟุ้งซ่าน เราจะมีสองประเภทนะถ้าไม่ง่วงก็คิด ถ้าไม่คิดก็ง่วง ที่มันง่วงง่วงอยู่เพราะมันไม่คิดยิ่งมาอยู่กับกายเนี่ยมันไม่ต้องคิดอะไรเนี่ยโหมันยิ่ง จะหลับไง แต่ถ้ามันข้ามความง่วงได้ปุ๊บมันก็จะเป็นการตื่นขึ้นมา ทีนี้อุทธัจจะนี่คือตัวคิด คู่ปรับคือตัวสมาธิคือตัวตั้งมั่นอุทธัจจะคือความฟุ้งซ่าน กระเจิดกระเจิงไม่มีหลัก จับจดไปหมดเลยตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างเดี๋ยวไปอดีตเดี๋ยวไปอนาคตเดี๋ยวอยู่กับปัจจุบัน เดี๋ยวก็ไปทางรูปทางเสียงทางกลิ่นทางรสเดี๋ยวก็ไปแต่ความคิดนู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆนี่ก็อุทธัจจะคือความฟุ้งซ่านในใจจิตใจที่ฟุ้งซ่าน สารพัดสารเพเนี่ยเรียกอุทธัจจะ มันคู่ปรับของอุทธัจจะคือตัวสมาธิ ตั้งมั่น ไม่หวั่นไหว ตั้งมั่น ไม่หวั่นไหวไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนคุณจะมายังไงก็ช่างคุณจะเป็นยังไงก็ช่างแต่ฉันจะดำรงอยู่กับการรับรู้เนี่ย รับรู้ แล้วก็ตัว คู่สุดท้ายคือตัว วิจิกิจฉา ลังเลสงสัย ว่าทำอย่างเงี้ยมันได้ผลไหม วิจิกิจฉาคือตัวลังเลสงสัยเพราะว่า มันไม่เข้าใจเส้นทาง มองเส้นทางไม่ทะลุ มองเส้นทางตั้งแต่เริ่มต้นท่ามกลางสุดท้ายไม่ออกว่าเป้าหมายอันเนี้ย มันจะไปเนี่ยมันคืออะไร และปัจจัยการประกอบของมันคืออะไร ที่สุดมันส่งผลเป็นยังไงเรียกวิจิกิจฉาคือสงสัยในการเดินเราบางทีเราทำกรรมฐานเราก็สงสัยเอ๊ะวิธีนี้ก็ทำแล้ววิธีนี้ก็ทำแล้ววิธีนี้ก็ทำแล้วบางทีเรามองไม่ทะลุว่าเริ่มต้นมันคืออะไรท่ามกลางมันคืออะไรสุดท้ายมันคืออะไรเรามองภาพรวมไม่ออกอ่ะ วิจิกิจฉานี่คือการมองภาพรวมเรื่องใดเรื่องหนึ่งไม่ออกหรือมองไม่เป็น อย่างอาตมามากรุงเทพเนี่ย อาตมามองภาพรวมของเส้นทางกรุงเทพไม่ออก รุ่นมาเต็มไปหมดเลย แต่ถ้าเรามองภาพรวมออกมันมีภาพอยู่ในหัวปุ๊บเนี่ยมันไปได้ถูกเลยเนี่ยอย่างที่มาที่เนี่ยนะ มาที่นี่ปุ๊บโชเฟอร์ถามว่าอย่าถามถึงก็จะรู้เอง <laughs> ถามแล้วไม่รู้หรอกเพราะมันไม่มีมันไปผ่านตรงโน้นผ่านตรงนี้ผ่านแล้วกันแต่คนกรุงเทพมันจะเห็นชัดเพราะมันเคยเดินอยู่ประจำเคยทำอยู่ประจำมันจะเห็นภาพรวมมันจะชัดว่ามันอยู่ที่ไหนอยู่ยังไงแล้วไปเส้นทางไหน ต่อให้มี Google ก็ยังงงอยู่เหมือนเดิมแหละบางทีนะ นี่เรามองภาพรวมไม่ออกมันเลยวิจิกิจฉาว่าสถานที่นั้นอยู่ตรงไหน เหมือนเอาอย่างไงสมมติพวกเราเนี่ย ถ้าชวนพวกเราไปวัดแพร่แสงเทียนเนี่ย เรามองภาพรวมไม่ออกว่าวัดเป็นยังไงเราก็วิจิกิจฉาใช่ไหมเอ๊ะมันไปยังไงเนี่ยมันอยู่ไกลไหมอาจารย์ถึงหรือยัง แต่พอไปได้ครั้งหนึ่งพอไปรู้จุดถึงที่แล้วว่ามันเดินทางแบบนี้แบบนี้แล้วจำเส้นทางได้ถึงสถานที่ ปุ๊บทีนี้เวลาใครก็มาถามเรื่องวัดแพร่แสงเทียนนี่จะงงไหม ไม่งงใช่ป่ะโยมไปมาแล้วไม่งงใช่ไหมไม่งงเขาอยู่ยังไงก็กินยังไงสถานที่แบบไหนยืนยันกับเขาได้นี่หรอ วิจิกิจฉาเนี่ยมันต้องทำลายด้วยปัญญา สมาธิกับปัญญาปัญญาคือมองภาพรวมออกมองเส้นทางได้ออกมองเห็นชัดว่าเราเดินตรงเนี้ยอุปสรรคคืออะไรวิธีข้ามมันข้ามยังไงแล้วมันประกอบด้วยอะไรแล้วผลมันส่งผลแล้วมันถึงยังไงนะครับเรียกปัญญาเนี่ยมันจะทำลายวิจิกิจฉา วิจิกิจฉาเนี่ยทำให้คนเดินหน้าบ้างถอยหลังบ้างถอยหลังบ้างเดินเอ๊ะปฏิบัติธรรมก็ดีนะ ตั้งแต่ทางโลกก็ดีอยู่นะมันจะชิ่งไปชิ่งมาจะไปข้างหน้าก็ไม่ได้จะถอยหลังก็ไม่ได้ แต่ถ้ามองภาพรวมออกปุ๊บแบบมันเข้าใจแล้วทุ่มในเต็มที่ อ้าว เลย พอสังเกตสรุปแล้วนิวรณ์ห้าทั้งสองอย่างเนี่ยนะ มีสองลักษณะหลักๆหนึ่ง นิวรณ์ห้าตัวเนี่ย กามฉันทะพยาปาทะถินมิทะอุทธัจจะกุจจะวิจิกิจฉาเนี่ยมันมาในรูปมักเพลิน ดูง่ายๆแล้วกันห้าตัวเนี่ยถ้าเรามักเพลินไปในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งอ่ะนั่นทันทีเลยแหละกำลังจะเข้าไปในนิวรณ์ หลักๆมันคือมักเพลิน คือหัวใจลักษณะมันเนี่ยคือมักเพลินมักเพลินในอารมณ์ นั้นๆเนี่ย ตัวเพลินนี่แหละตัวเพลินตัวเผลอนี่แหละทำให้นิวรณ์มันเกิด แต่ในอินทรีย์ห้าเนี่ย มันตรงกันข้ามคือมักรู้ ตรงกันข้ามเลยไอ้นี่ก็มักรู้ไอ้นั่นก็มักเพลิน แต่เราฝึกอ่ะเราฝึกอยู่ในการ มักรู้เนี่ยพอมักรู้รู้นั่นเลยจึงเป็นมรรคการเดินของเราไง พอมันมักรู้เนี่ยคือขยันรู้นะ ฝึกรู้นะคุ้นชินกับการรู้นะคลุกคลีกับการรู้นะเนี่ยตัวย่อของมันคือสองตัวเนี่ยตัวเพลินก็คือนิวรณ์ห้าตัวรู้ก็คือสติตัวรู้ก็คืออินทรีย์ห้า ย่อลงมาเนี่ยทีนี้พวกเราเนี่ยมันรู้อะไรมักรู้มั่งมักเพลินมั่งเลยสลับกันเพลินๆรู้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 เพลินเพลินมันเลย ไม่กระจ่างเนี่ย มันเลยเบลอๆเอ๊ะเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็เพลินเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็เพลินถ้ามันมักรู้ยาวๆมันก็จะชัดเจนต่อไอ้ตัวเพลินน่ะแต่ส่วนใหญ่เรามักเพลินมากกว่ามักรู้ ไม่อยากรู้ด้วยซ้ำรู้แล้วมันทุกข์ <laughs> แต่หารู้ไม่เพลินไปกับมันก็ทุกข์ มันเหมือนกับเดินข้างหน้าเขาก็ตันเดินข้างหลังเขาก็ตันทำยังไงล่ะ ออกข้างๆ ให้เห็นย่อมันอ่ะมันห้าตัวแต่หัวใจมันคือมักเพลิน อีกหนึ่งห้าตัวเหมือนกันแต่หัวใจมันคือมักรู้ เนี่ยรู้บ่อยๆแล้วตัวรู้เนี่ยจะเป็นมรรค มรรคคือทางเดินเรารู้กันบ่อยๆเข้าบ่อยๆเข้าบ่อยๆเข้าฉะนั้นเรียกว่าเวลาฝึกก็เอาเราพยายามมักรู้อย่าไปมักเพลิน เนี่ย ถ้าเรามักเพลินถ้ามักเพลินปุ๊บมันจะมาเยอะเลยตัณหาก็ตัวเพลิน เยอะเลยตัวนิวรณ์ก็ตัวเพลิน ฉะนั้นให้มันมีศรัทธาศรัทธาคือความมุ่งมั่นไม่ว่าจะมีอะไรก็ตามยังไงยังไงก็ตามเราก็ต้องเจออยู่แล้ว เราเจอแค่นี้แค่อันเนี้ยแค่บททดสอบแค่จำลองเหตุการณ์ อันนี้คือการจำลองเหตุการณ์นะ แต่เหตุการณ์จริงเนี่ยเดี๋ยวก็เจอตลอดนั่นแหละเดี๋ยวร่างกายก็ปวดก็เมื่อยอยู่เรื่อยๆแหละแต่พวกเราบางทีจะมักหลบไป ไม่อยากรับรู้มัน นั้นต้องหัดให้มันตื่นขึ้นมาให้มันมักรู้บ่อยๆ รู้ไป รู้ไปมาง่วงก็รู้ง่วงอย่าไปทำอะไรเดินต่อ เดินต่อรู้แล้วทิ้งเลยเอาแค่รู้พอจนจิตมันคุ้นชินกับตัวเนี้ย คุ้นชินกับการมักรับรู้อารมณ์เนี่ย มักรู้อารมณ์เฉยๆอารมณ์นั้นจะเป็นอะไรก็ได้แบบไหนก็ได้ ไม่มีการจำกัดมันจะโกรธก็ได้ มันจะคิดดีก็คิดชั่วก็ได้มันจะสุขก็ได้สงบก็ได้หรือจะฟุ้งซ่านก็ได้ฉันเอาแค่รู้มันเฉยๆรู้ลักษณะมันแล้วปล่อยผ่านปล่อยผ่านเนี่ยก็เรียกเรากำลังเติมไง เติมเติมเวลาง่วงนอนถ้าไม่หลับเพลินไหมเพลินนะเวลากินอาหารอร่อยๆเพลินไหมก็เพลินอีกเวลา มันโมโหเขาอ่ะเพลินไหมก็เพลินเหมือนกันนะเพลินแบบโมโห เวลามันคิดฟุ้งซ่านเพลินไหมเนี่ยมันตัวเพลินทั้งนั้นเลยเวลามันคิดเรื่อยเปื่อยเรื่อยเปื่อยมันก็เพลิน แล้วบางทีมันลังเลสงสัยก็พาเพลินเนี่ยพาเพลิดเพลินไปเรื่อยเลย มันเลยไม่มีแต่ถ้าตัวรู้เนี่ยมันจะมักรู้เนี่ยมีสติ มีศรัทธาคือรู้จุด รู้หลักเนี่ยศรัทธาว่าน้อมใจเชื่อ เอาใจมันน้อมมาตรงนี้ไม่เอาใจพุ่งออกไปน้อมใจมันเข้ามานี่เข้ามาอยู่กับกายเนี่ยเข้ามาอยู่กับกายอาการของกายเนี่ยนะ เข้าใจนะ